สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมโก้เยาวราชนะครับ วันนี้ผมจะมา เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับกุมารทองนะครับ ที่ผมสะสมนะครับ แต่อันนี้จะออกต่างวัดนะครับ โดยที่ผมอ่ะไม่เคยเช่ากุมารที่วัดอื่นนอกจากวัดสามงามครับ วัดอื่นก็เคยเช่ามาทดลองนะครับ ว่าขลังหรือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากน้อยเพียงใดนะครับ แต่จะจบที่วัดสามงามทุกองค์นะครับ แต่อันเนี้ยมันมีความสุดยอดมากนะครับ เนี่ย กุมารเสาห้า จัดสร้างโดยอาจารย์ปุ่นวัดกระทุ่มล้มนะครับ ปกติผมจะไม่เช่ากุมารวัดอื่นเลยนะครับ เนี่ยหลวงปู่แย้ปลุกเสก จะมีสองพิมพ์นะครับ พิมพ์กรรมการก็จะมีพลอยฝัง จะต่างกันแล้วก็มีตะกรุดสามดอก พิมพ์ธรรมดาก็ ตะกรุดหนึ่งดอก แล้วก็มีกุมารดูดลกนะฮะ ไว้ดูดซับนะครับ คือผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือว่าผมอะ เช่ากุมารมาองค์หนึ่งด้วยความว่าเห็นว่าหลวงปู่แย้มปลุกเสก เพราะว่ามีรูปมีพิธี แล้วก็ไปปลุกเสกที่วัดสำงามนะครับ แล้วก็อาจารย์ปุ่นก็ปลุกเสก เอามวลสารทำเป็นเนื้อสำริดนะครับ รูปแบบก็สวยนะครับ มีโค้ดมีเลขนะครับ ถ้าใครเจอนะครับ หรือชอบนะครับก็เช่าเก็บไว้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้ใครอยากจะขายผมก็ inbox มาได้นะครับ บอกราคา ถ้าผมพอใจผมก็ซื้อเลยนะครับ ผมจะเล่าประสบการณ์นะครับ ตอนที่ผมเช่ามาองค์นี้นะครับ ผมเช่ามาหนึ่งองค์เพื่อมาทดสอบว่ากุมารองค์นี้เก่งหรือไม่เก่งนะครับ ก็จะมานั่งสมาธิดูนะครับ ปรากฏว่าวันที่ผมเช่ามานะครับ ผมก็นอนอยู่ พอนอนอยู่นะครับ กำลังสลึมสลือจะตื่นขึ้นมา ปรากฏว่า พอผมจะลืมตาผมลุกไม่ขึ้น ผมมองไปที่อกตรงอกผม มีกุมารอยู่หนึ่งองค์ เงาดำๆพนมมือและยิ้มฟันขาว ผมก็นึกในใจว่าเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมใครมาลองดีหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยนึกในใจนะครับ แล้วก็บอกว่า กุมารสามงาม ลูกพ่อที่ที่ในบ้านผมนะ ช่วยผมด้วย เนี่ย พ่อไม่รู้โดนอะไรลองของเนี่ย ปรากฏว่า ผมเห็นเด็กหัวจุกสองคนนะครับ คล้องแขนขวากับซ้าย อุ้มกุมารตรงอกผมที่พนมมือ แล้วก็วิ่งหายไป ฟึบเข้าไป แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ลุกขึ้นมาทันทีตกใจ เนี่ย ผมเลย มั่นใจว่ากุมารรุ่นเนี่ยเป็นกุมารที่ขลังมาก ใครเชื่อผมก็ไปตามหานะครับ ใครอยากปล่อยผมก็ inbox บอกราคานะครับ ผมรับซื้อนะครับ ทั้งฝังพลอยไม่ฝังพลอยนะครับ องค์เล็กๆนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แถมมากับชุดฝังพลอยนะครับ เนี่ย ผมเช่าเก็บเรื่อยนะครับ เป็นกุมารวัดเดียวที่ผมเก็บเยอะที่สุดนะครับ ถ้าใคร ชอบในความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เจอที่ไหนก็เช่าเก็บไว้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ